สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องเอาพ่อหวันเพิ่นก็มาตานั่นเนาะ มาตาอากาศ
สวัสดีครับ
มาตาอากาศ
มาตาอากาศ
ไปซื้อชุดนักเรียนให้หลานชายให้น้องนิว
นิว
อันนี้สวัสดีคร
คัรับ
บ อันนี้เขียนหยังครับ เอาบ่ทิมแล้วบัดนี้อายแล้วบัดนี้โอ้ยโอ้ยเนาะ
เปลี่ยนรถ
ลูกแม่หญิงเด้อนี่เด้อ อันพี่น้องพอเด่นว่าสิบอกว่ามื้อนี้ลม
หลวงมาปากกา
ลมแห้งแล้วก็มืดมาคือจังฝนสิตกแล้ว
หลวงมาปากกา
อยู่ตอนนี้พอเด่นอยู่บ้าน บ้านพ่อหวัน เดี๋ยวพ่อเด่นสิพาเลาะเบิ่งบ้านให้พี่น้องเบิ่งอันบ้านแม่ตุ้นพ่อหวันเด้อพ่อของแม่อ้อยพ่อ ของอันแม่ขวัญนี่ละของอัน
เปิดประตูเข้าบ้าน
ของอัน แม่หญิงนี่ละ บรรยบรรยากาศพี่น้อง ครึ้มคือฝนสิมานี่แหล้วลมแห้งความ อยู่อยู่นี่อยู่บ้านดงสารเด้อพี่น้องอยู่บ้านดงสาร อยู่อันที่พอเด่นไทยเบิ่งละอันนี้บ้านน้องอีคิวนี่
มีขนม
เออ บ้านน้องอีคิวก็
ก็มีขนมปัง
ก็ล้อมหัวก็สิแล้วฮะ
ขนมปัง
ขนมปังบักลายอยากบ่เออเดี๋ยวพอเด่นซื้อให้เด้อเออเดี๋ยวพอเด่นถ่ายคลิปแป๊บนึง
เอากินกับนม
เออพอเด่นเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นซื้อให้
เอาขนมไปจานอะไร
เออเออได้ได้บ่หยังอันเดี๋ยวซื้อไม้พ่อตานำ อันเดี๋ยวพอเด่นถ่ายคลิปจะเข้านึง พี่น้องพอเด่นสิถ่ายบ้านพ่อหวันให้เบิ่งอันบ้านของ
เป็นยาวๆ
พ่อของแม่อ้อยแม่ขวัญนั่นล่ะอันเราอยู่พุ่นล่ะเราเมีย บ่ทันได้สัมภาษณ์เรามื้อนี้เอาอย่าหยอกกันพ่อว่า เดี๋ยวพ่อจะซื้อขนมให้ ต้นบักนาวเราพี่น้องดกขนาดเลย
แน่ดิ
เออ ต้นบักอันต้นบักนาวเราดกดกพี่น้องกำลังเป็นหมากน้อย ของแม่ตุนพ่อหวันนั่น ครับ ทางหลังอันบ้านนี่เราก็ปลูกต้นผักขาไว้เนาะพี่น้องเนาะ ต้นผักขาอันพ่อเจ้าคือบ่ตัดออกแน่พ่อนี่ต้นผักขา อันเดี๋ยวผมจะตัด ผมจะตัดออกก็ได้เด้อ เดี๋ยวผมจะเอาไปซ่อมไว้ เดี๋ยวมือรุ่นพุ่นละคือ มันใดจะมาตัดออกเพราะว่าเห็นโป่งยอดออกมานะพี่น้องโป่งยอดมันได้กินนะ นี่ครับประมาณนี้บ้านนี้คือบ้านพ่อหวันเด้อพี่น้องเด้อ บ้านพ่อหวันพ่อเด่นไทยเบิ่ง บ้านพ่อหวัน แม่ตุนอย่าหยอกกันลูกอย่าหยอกกัน เดี๋ยวพ่อจะพาซื้อขนมไปไปซื้อขนมเด้อ ไปไปเรียกเอาไปเรียกเอาเดี๋ยวพ่อจะจ่ายให้ไป
ขนม
เออไปเอาไปไปพากันไปเอาอยากหยังก็ไปเอาไป เอามาให้พ่อตานำเด้อน้องนิวเด้อ นมกับขนมมาพ่อตากินแก่เมียนำเด้อ
ขนมที่บอกไม่ใช่หาใครเชียว
เออไปไป ลมแห้งขนาดเด้อพี่น้อง ลมแห้งสงสัยพอเด่นว่าฝนตกแน่นอนเลย ครับ ฝนสิตกแน่นอนเลยเพราะว่าลมแห้ง โอ้ได้รถหยังเนาะคือจังเต็มรถแท้เนาะโอ้ รถเพิ่นหาซื้อของเนาะ โอ้หาเสียดหาของเงินอันนี้ต้นบักย่อมชิดเด้อเนี่ยพี่น้อง ต้นบักย่อมชิดโอ้ลมคือแห้งแต่แม่ ลมที่แห้งกัน
แม่จะมาบางบานโลด
อ๋อ โอ้สำบายเนาะคือเอารถใหญ่มาแก้วรถ
โอ้ยเพราะท่านไอ้นี่หาให้แน่รถใหญ่นั่น
โอ้ เดี๋ยวก็มีดอกไปหาหาไปเรื่อยเดี๋ยวน้อยก็มี ครับ เออเพิ่นหาซื้อของเก่าเนาะ
ถ้าที่ซื้อแนวออกกำลังกาย
เออแปลแม่พอเรียนบอกแปลแปลข้าวต้มขนมนะ พอเรียนมาถ่ายคลิปเพิ่นซื้อจะเรียกเอาข้าวต้มขนม เอาแต่ขนมข้าวต้มขนมว่าเพียงเดิมน่ะของเล่นจะไปซื้อมันหลายแล้วซื้อแนวให้มันกินให้มันเยี่ยมท้อง เออไปเขาไปเอาน้องเขี้ยวไปเอา เอาขนมให้มันน่ามันเยี่ยมท้องเด้อของเล่นบ่ต้องเอาไปแล้วมันก็ทิ่ม แม่จะบ่เบิ่งน้ำเขานั่นนี่ เอาเรียกเอาอยากได้หยังเรียกเอา เอาเอานมไปพ่อตานำ
ไปกินดูนะมหาเล็กสอง
เออเรียกเอาก่อนเรียกเอาก่อนอีคิวเรียกเอาแม่
เอา
น้องอีคิวอยากได้หยัง ขนมนะ
นมนี่
เออเอานมขนมลูกหลายในตู้เย็นนั่นน่ะ ซื้อไปแล้วกินหมดเด้อ ยินว่ามันของลูกมันหลายไปเอานมนำไป ในตู้เย็นเด้อ
เปิดเลย
อยากบ่อยากบ่น้ำ
สถานที่ขนมปังเป็นยาว
ถามเพิ่นตัวถามเพิ่นถามเพิ่นว่ามีบ่ ถามคุณแม่พุ่นน่ะ อีคิวเอาพ่อบอกเอาน้ำ อยากได้น้ำหยังเอา
มีว่ะ
ฮะเอานี่ไปกินก่อนจังเดี๋ยวจังไปซื้อไม่ก็ได้
ขนมที่ใส่นม
เออ เอาเอา
อืม เอากิน
เดี๋ยวพอเด่นเอานี่ไปพ่อตากินน้ำ พ่อตาหวานกินน้ำแจ่มเมีย เอาขนมนี่ ขนมนี่ เอานมอันเด็กตาซ้อยออกมาพอน้ำอันนิ้ว เอามาสองกล่องเด็กตาซ้อย สองกล่องไปพ่อตาหวานน้ำ เล็กตาซอยเล็กตาซอยเออเอามา ลายเอาหยังจังหาเอาไม่จะเอาไอติมเอาเยอะไอติมไม่กินดูแล้วไอติม ไอคิวพ่อเรามาว่างพี่ไอคิว เอาว่างพี่เพิ่นคิดเงินก่อน ไฟสิดับบ่ ไฟดับบ่ อันขนมมันยังไอคิวกินเป็นบ่ เจ็บแขวโอ้ไม่เจ็บแขวบ่
อืม
ลูกหาขนมมันร้อนแม่อันนี้อ่อนบ่เนี่ย กินได้เยอะบ่เนี่ย
ครับผม
บ่แม่นมันเสียนั่นบ่เนาะมันสิแข็งบ่เนาะ ไร
ผมกินได้ไหม
อืม
ครับผมสิบ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบห้า
เอาจักแล้วเจ้าของกินหยังซั่นน่ะเออเอามาเอามาเอามา
หกสิบห้า
เออหกสิบห้าบาท ไปไปเอาไปพ่อตากินน้ำนะ
ช้อนเหรอ
ซ่อนอยู่ในเลยไม่ทางกลาง
เดี๋ยวพอเดินจ่ายเงินเพิ่นก่อน จักบาทก็แม่
หกสิบห้า
หกสิบห้าบาทบ่ นะ นี่แบ่งเดียวนะ ไปเอาไปพ่อตากินน้ำเด้อลูกเด้อเอาออกดีๆได้ไหม ออกดีๆเดี๋ยวถ่าพ่อก่อนถ่าพ่อก่อนพ่อเงินทอนก่อน
มันล่มไหมจะล่มไหมพองทัดพอง
โอ้เอาปลาป๋องไปกินนะไม่ได้กินโดนนะไหม
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเป็นเก้าสิบ
อืมเป็นเก้าสิบ เอาไอ้เขี้ยว เอาปลาป๋องใส่ในถุงน้ำไปพ่อตากินปลาป๋อง ไปย่างบัดย่างเมียให้ ไป
อืม
เออไปกินได้ซ่อนแล้วบ่ ลูกได้ซ่อนไป ใส่ซ่อนเออได้ซ่อนนะต้มแห้ง
ได้ฝนอันนี้ก็ล่ม
แล้วก็เดี๋ยวนมได้
เออไปเอานมไปราดไปลูกไป ครับพี่น้องถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเมืองเด้อพี่น้องคึมไหม ฝนสิมาแห้งอยู่ผู้ประเด็นมาเนี่ย นั่นนั่นหน่อยเม็ดวะล่ะดีล่ะ เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อถ้าฝนตกประเด็นที่ถ่ายให้ชมบรรยากาศบ้านหนองสารในเบิ่งเด้อครับ บ้านพ่อวันมันก็อยู่หน้าวัดนี่เนาะพี่น้อง ครับประเด็นกับน้องอีคิวก็ขึ้นมาเล่นอยู่พี่ละ เพราะว่าบ่มีคืนประเด็นอัปโหลดคลิปพอเด่นมาอัปโหลดอยู่นี่เสาเสาเพิ่นอยู่นี่แม่พี่น้องซื่อๆนี่ล่ะ มันเร็วปัจจุบันพอเด็นมันช้าอ่ะ บ่ทันมีง่ายดอกอัน
ของหวังวงใหญ่เยอะนะเนี่ย
เออโอ้บักม่วงใหญ่เพิ่นอันนั้น เพิ่น เอามาแต่ไสพ่อนี่
ลูกบุตรมาให้
โอ้บักม่วงหมากใหญ่บักใหญ่เลย
โอ้ดีมากดีมากนี่ไง
เอาน่ะเอาน่ะ ม่วงพันธุ์อิหยังบุนี่ใหญ่ขนาดเลยพี่น้องพุ่นน่ะ อือ
หมกพันละ
นั่นนั่น
อือ
กิโล
อือ
จะ
มองกิโลเลย
โทรมา
ใหญ่ขนาดเลยพี่น้องครับ
เที่ยวไปเที่ยวไปเอา
เออ คลิปนี้ก็จะซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจะพอกันไหมเนาะพี่น้องเนาะกับน้องอีคิวเอาอีคิวสวัสดีครับพี่นิวสวัสดีครับเออสวัสดีครับเอา
นั้นมาไป
พ่อตาสวัสดีครับจังพ่อก็พ่อตาไหมเด้อ
สวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเด้อ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
บ้านอีคิวฝนตกครับ
ฝนฝนตกครับ
สวัสดีครับพี่น้องอยู่นี่บ้านนี้คิวฝนตกเด้อทางบ้านนี้คิวมันแม่บ้านแม่คุณประจัน แม่จันล่า ฝนตก
ขนม
ไปชมบรรยากาศได้อพี่น้อง ที่บ่เด่นว่าคึมๆมากฝนที่ตกตกอีหลีพี่น้อง ไอ้คิวหน่อย ไอ้คิวหน่อยใส่สุดงามเนี่ยพี่น้องคนนี้ อัน ใส่กางเกงในให้จักไปถอดใส่ ฝนตกฝนตกลมแห้ง ก็เลยพากันฟ้าวมา เนาะ
อืม
ทั้งฝนทั้งลมมา เดี๋ยวจะเอาคลิปลงสู่เบิ่งดอก ทั้งฝนทั้งลม ละคุณแม่จันลาเพิ่นก็สินอนล่ะพี่น้องฝนตก ไทยอันบรรยากาศ ฝนตกให้พี่น้องฟังเนาะให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อีคิวก็ตอนนี้เพิ่นก็บอกโทรศัพท์อยู่ กับป้าเพิ่นเนาะ
อืมอืม
<laughs> แต้วแนวแนวแนว เอาแต้วแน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 ว แต้วแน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 ว เพิ่นอยากว่าอยากคุยนำป้าเพิ่น เพิ่นเลยกดโทรศัพท์โทรให้ มันเปียกแล้วลูกมันเปียกฝนฟ้าด้วยนะ บ่ต้องนั่งเออบ่ต้องนั่ง เอาเก้าอี้มาพุ่นนั่ง เก้าอี้ลูกเออเก้าอี้ดำ นี่นี่ เอาเก้าอี้ดำออกมา เดี๋ยวพอ เดี๋ยวจังหน่อยพอพาไปซื้อปิ้งไก่มันคำ ซื้อปิ้งไก่มากินปิ้งไก่แล้วมื้อเนาะกินว่าปิ้งไก่
อืม
อือเอานั่งลง อีคิวสิกินปิ้งไก่มื้อนี้เนาะ
อืม
มื้ออื่นกินมันแล้วเนาะ
อืม
ชมบรรยากาศฝนตกกับพี่น้อง ฝนตกแบบนี้ตกหมดมื้อ ตกแตะโดนแล้วแต่พอเด่น มาพุ่นล่ะพอเด่นยังบ่ได้ถ่าย แต่ว่าแห่งลิ้นแบบนี้เรื่อยๆนะ หนาวพร้อมเนาะคิวเนาะ หนาวพร้อมเนาะ ไปเข้าไปในเฮียนบ่ะ
<laughs>
อืมถอดเกือบแปะ อ่ะบ๊ายบาย เอฟ ซี บัดนี้สวัสดีครับจงฝากกับ อี คิว แม่ด้วยครับแม่
อันนี้ครับ
บ๊ายบายขอบคุณครับ